สวัสดีครับพบกับผม TKJ19 นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม footballmanager 2020 นะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาแนะนำปีกซ้ายดาวรุ่งน่าใช้งานกันนะครับจะเป็นใครกันบ้างไปดูกันเลย คนแรกนะครับจาดอนซานโชปีกซ้ายวัย 19 ปีจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือปีกซ้ายดาวรุ่งที่เล่นได้ดีมากๆนะครับแต่ปัญหาของเขาคือไม่ว่าจะถูกซื้อไปไหนเขามักจะงอแงตลอด ผมเคยซื้อไปเล่นให้กับบาร์เซโลนานะครับเจ้าตัวงอแงอยากไปทีมที่ใหญ่กว่านะครับสุดท้ายไปเล่นให้กับวัตฟอร์ดเพราะหมดสัญญานะครับแต่ฟอร์มการเล่นโหดมากๆครับของดีเลยตัวนี้ ราคาแพงนะครับ แต่คุ้มค่าแน่นอนครับ คนต่อมาครับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับปีกซ้ายวัย 18 ปีจากเรอัลมาดริดนะครับค่าฉีกสัญญา 76 ล้านปอนด์ครับเป็นตัวแบกอีกตัวที่คุมฝั่งซ้ายได้ดีนะครับแถมยังเล่นเป็นกองหน้าได้อีกด้วยผมจับลงเล่นให้เอซีมิลานวินิซิอุสนี่แบกพาทีมคว้าแชมป์เซเรียอาตั้งแต่ปีแรกที่ย้ายมาเลยนะครับ มีความเร็วและยิงคมมากๆครับตัวนี้ คนต่อมาครับเปรดี้นะครับปีกซ้ายวัย 16 ปีจากบาร์เซโลนาครับค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 34.5 ล้านปอนด์นะครับอีกหนึ่งเด็กเก่งจากบาร์เซโลนานะครับด้วยความที่อายุยังน้อยจึงไม่ควรคาดหวังนะครับแนะนำให้ปล่อยยืมจับลงเล่นบ่อยๆถ้าคุณไม่ได้คุมทีมใหญ่ๆนะครับยิ่งถ้าเล่นแชมเปี้ยนชิพหรือลีกรองของประเทศ นี่เป็นเด็กแบกทีมได้เลยนะครับฟอร์มช่วงแรกๆจะไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ คนต่อมาครับจัสตินไคเวิร์ดนะครับปีกซ้ายวัย 20 ปีจากโรม่าครับเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและปีกขวานะครับแต่ผมแนะนำให้เล่นทางซ้ายดีกว่านะครับ ใช้เล่นจับเล่นเป็น role ของ insidefoward นะครับตัดเข้ามายิงและนอกจากจะทำประตูได้แล้วเนี่ยยังสามารถทำแอสซิสต์ได้บ่อยด้วยนะครับตัวนี้ซื้อมาพร้อมใช้งานครับขัดเกลาอีกหน่อยสุดยอดแน่นอนครับ คนต่อมาครับไลอันแชกี้ครับปีกซ้ายวัย 15 ปีจากโอลิมปิกลียงนะครับปั้นกันยาวๆครับ 2-3 ปีจะเริ่มฉายแววที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับและเป็นตัวความหวังในการเปลี่ยนเกมได้บ้างยิงได้ไม่ค่อยบ่อยครับแต่แอสซิสต์ได้บ่อยมากจับเดปายมาเป็นพี่เลี้ยงก็ถือว่าแจ่มมากครับราคาไม่แพงด้วยถ้าซื้อในปีแรกๆนะครับ คนต่อมาครับนาซี่อูนูฟาปีกวัย 16 ปีจากอาแจกตัวนี้มักยิงได้บ่อยครับแต่เหมือนกับผู้เล่นในวัยเดียวกันนะครับคือไม่มีความสม่ำเสมอครับแนะนำให้ปล่อยยืมแล้วก็จับเทรนกับพี่เลี้ยงที่โหดที่สุดที่เพื่อนๆมีในทีมตอนนั้นนะครับค่าพลังขึ้นไวแน่ครับราคาไม่แพงด้วย เน้นย้ำเลยครับค่าพลังจะขึ้นไวก็คือต้องลงเตะแบบสม่ำเสมอนะครับ คนต่อมาครับดิเอโก้ไลเนสปีกซ้ายวัย 19 ปีจากริวเบติสนะครับอยากแนะนำให้เพื่อนๆที่ไม่รู้จะปั้นใครแล้วนะครับลองตัวนี้ดูครับ เล่นดีไม่แพ้กันเลยนะครับแต่ช่วงแรกจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับผ่านฤดูกาลแรกไปเริ่มยิงเริ่มแอสซิสต์ให้เพื่อนนะครับราคาไม่แพงยิ่งเล่นฟอร์มยิ่งดีครับลองดูครับตัวนี้แนะนำเลย ต่อมาครับเปาลินโญ่ปีกซ้ายวัย 18 ปีจากไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นนะครับ คนนี้ยิงได้บ่อยมากๆนะครับ จับเล่นใน role ของ insidefoward นะครับ ฟอร์มโหดตั้งแต่ปีแรกที่เริ่มเกมมาเลย แนะนำให้ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ ฟอร์มสม่ำเสมอมากๆ แต่ติดตรงที่ถ้าเล่นทีมกลางตารางไปสัก 3-4 ปีเนี่ย เจ้าตัวจะเริ่มอยากย้ายทีม ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหนนะครับ แต่บางครั้งแค่ต่อสัญญาเจ้าตัวก็หายแล้ว เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่แบกทีมได้เลย คนต่อมาครับกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับ ปีกซ้ายวัย 18 ปีจากอาร์เซนอลนะครับ ได้บอลและทำเกมรุกได้ไวมากๆครับ กระชากไปกรอบเขตโทษได้ดี มีความไวนะครับ แล้วก็แอสซิสต์ได้บ่อยด้วย ช่วงแรกๆเนี่ยเจ้าตัวจะไม่ค่อยยิงเท่าไหร่นะครับ แต่ปั้นไปสักระยะจะค่อยๆเริ่มยิงให้เห็น ราคาพอตัวเลย และอาร์เซนอลก็ไม่ค่อยอยากขายให้ด้วย คนสุดท้ายครับ อันโตนิโอ มาริน ปีกซ้ายวัย 18 ปีจากไดนาโมซาเกร็บนะครับ พูดแค่ชื่อทุกคนก็น่าจะรู้จักแล้ว เด็กเทพที่หลายๆคนมักซื้อมาใช้งานนะครับ เพราะซื้อมาแล้วเล่นดีมาก ปั้นใช้ได้ยาวๆ ราคาไม่แพง พลังขึ้นไวด้วย ตัวนี้ไม่ต้องอธิบายมากเลยครับ ประสบความสำเร็จกันแทบทุกคนที่ใช้งานเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับดาวรุ่งที่ผมได้แนะนำไป อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับ นักเตะดาวรุ่งจะมีพลังเพิ่มขึ้นช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนการลงสนามและพี่เลี้ยงของนักเตะเพื่อนๆด้วย ยิ่งได้ลงสนามบ่อยและมีพี่เลี้ยงที่เก่งจะสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว เพื่อนๆคนไหนมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ